สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ น้องเคซี่มาอุดหนุนแม่ปุ้ยอีกแล้วนะคะ มาซื้อถ่านไปไว้ครัวกลางนะคะยูทูบเบอร์นะคะ ต่างก็มีรายได้นะคะลุงพลให้โอกาสนะคะ เราก็ต้องช่วยกันเนาะคนละนิดคนละหน่อยนะคะคนนี้ได้เยอะช่วยนั่นคนนี้ได้เยอะช่วยนี่นะคะ ต่างอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ น้องเคซี่มาเอาถ่านค่ะนะคะ มาอุดหนุนของคุณแม่นะคะ คุณแม่บอกว่าเข้าไปเอาเลยเพิ่นว่า นี่นะคะ โทรหาแม่ปุ้ยแล้วนะคะ ถ่านของแม่ปุ้ยนะคะ คุณแม่ปุ้ยบอกว่าเอาถ่านไปเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ นี่คือที่เก็บสมบัติของแม่ปุ้ยนะคะ ที่เก็บสมบัติของแม่ปุ้ยนะคะ ทุกท่าน อันนี้เป็นที่เก็บสมบัติของแม่ปุ้ยนะคะ <coughs> เราก็จะเอาสอบที่ ยั่วๆนะคะ จะได้ไม่เปื้อนรถน้องเคซี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ถ่านค่ะถ่านอดิศร นะ <coughs> ถ่านแม่ปุ้ยค่ะถ่านแม่ปุ้ยนะคะ แล้วก็ต้องปิดประตูให้แม่ปุ้ยด้วยนะคะ <coughs> ก็ล็อกไว้เหมือนเดิมนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ก็ได้ถ่านไปแล้วนะคะ <coughs> อดิศรก็เอาให้นุกกี้ไปขี่ด้วยก็ได้ ถ้าจะออกไปข้างนอกนะ เดี๋ยวถามนุกกี้ก่อนนุกกี้จะออกไปพร้อมอดิศร นุกกี้ไปพร้อมอดิศรก็ได้
ครับ
ไปพร้อมอดิศรก็ได้ จ้าสวัสดีจ้า
เอาเราตามมาสิ
ตามมา ฮะ โอเคร้านส้มตำเนาะ ร้านส้มตำนุกกี้รู้จักอยู่ จ้า โอเค เปิดประตูออกอย่าปิด อย่าเพิ่งปิด เอาบัวไว้นี่ใช่ไหม ได้บาย thank you ร้านส้มตำใช่ไหม เปิดแอร์ให้ถ่านด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ได้ถ่านแล้วนะคะ ได้ถ่านแล้วเราจะเอาไปไว้ครัวกลางนะคะ ตอนนี้ถ่านหมดพอดี ถ่านก็ได้นั่งรถแอร์นะคะ ถ่านได้นั่งรถแอร์ด้วยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ นะคะ เรามาทำมาหากินที่นี่นะคะ เฮากะมีหยังเฮากะซอยๆ กันเด้อจ้าเด้อนะคะ FC ทุกท่าน ยูทูบเบอร์ทุกช่องเด้อจ้า มันเป็นความสามัคคี มันเป็นการได้ร่วมกันนะคะ เอาถ่านคุณแม่ปราณีนะคะ ถ่านนะคะ สอบละเท่าใดบุนี่ เราแม่โทรหาแม่แล้ว คุณแม่ไปธุระนะคะ พอดีว่าพี่ตุ๊กตา UK เหมาลูกชิ้นแม่แล้ว แม่ก็เลยไปหาผู้ชายหรือเปล่าไม่รู้นะคะ <laughs> ก็เลยได้เอาถ่านนะคะ ได้ถ่านไปให้คุณแม่ต่อยนะคะ ไว้ทำอาหารทำกับข้าวนะคะ วันนี้ก็ในส่วนน้องเคซี่ก็เท่าไหร่แล้ว วันนี้ก็หมดเงินเท่าไหร่แล้วนะ ก็คงจะประมาณ 1,500 นั่นนะคะ หลังจากเติมน้ำมันแล้ววันนี้นะคะ ถามว่ามีรายได้เยอะไหมก็ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนน้องเคซี่ก็กลับบ้านไปอยู่บ้านหลายวันอยู่นะคะ อยู่ที่นี่ก็เช่าไว้นี่แหละนะคะ เพราะว่ากลับไปพักผ่อนค่ะ น้องเคซี่ก็รู้สึกว่าเมื่อยอยู่ หอบลูกหอบเต้ามา หลังจากคลิปนี้เสร็จแล้วก็จะไปหาลูกหาเต้าไปอาบน้ำให้ลูกจ้า เราก็จะผ่านสระบัวนะคะ ถ่านแม่ปุ้ยแดงดี แดงดีนะคะ ถ่านแม่ปุ้ยนี่แดงดีคือหยังนี่เด้อจ้านะคะ ห้วยน้ำเที่ยงห่างจากที่ลุงไม่ไกลนะคะ 1 กิโลเองนะคะ แล้วก็ห่างจากกุดเรือคำ 4 กิโลนะคะ ประมาณ 3 โล 2 โลนี่แหละจ้า ประมาณนี้ค่ะ เราได้ถ่านมาแล้วนะคะ จะเอาไปให้ลุงป้าดังไฟนะคะ ถ่านคุณแม่ปุ้ยนะคะ แดงดีมากๆ เลยนะคะ <laughs> คนสวยแบกถ่าน ถ่านมาแล้วค่ะ
ไปแม่ผู้บ่าย ผู้บ่าว ไปยก
เออ
โอ้ เอามา เอามา นี่บอกผู้มาซื้อถ่านอ่ะ
ถ่านนั่นเจปานี่แดงดีคือหยังนี่เด้
ขอบคุณค่ะแค่สิ
จ้า
เดี๋ยวเอาไปตากเลย เอาไปตากฝนเด้อ
ก็จนดังฟืนเป็นถ่านนะ อู้ ถ่านเอาแต่มา
โอ้ย ใจฮ้อนแล้วทอ ถ้าเป็นวัยรุ่นใจฮ้อนไปได้
บ่ายโมงแล้ว
เออ เนาะ ใจเย็นๆ นี่เปียง
เป็นยังมาสุกกันอยู่
ว่าแต่นั่นล่ะใจฮ้อนอยู่เดี๋ยวนี้
ป้าแตนหิว ป้าแตนหิว
เออ
บ่แม่นดอก กินตำบักม่วงแล้วมันนั่นเผ็ดแล้วมันแสบท้อง
แสบท้องคือกันว่าจังว่าคนกินลูกชิ้นนะ ไข่แน่นะ
ตำบักม่วง
ป่ามาใส่ละบัดนี้โอ้คุณยายในคลิปอยู่
เหยียบขัดเหยียบแน่เนาะหัวหน้าเนาะ
ไปยางเราเต็มที่เลย โอ้แม่เดนำผ้ามาจ้ะ
เริ่มขบวน
นั่งขบวนมาก
ว่าในๆห่วงยางอยู่ยังไม่ได้ห่วงยางเลยว่าจะเล่นน้ำน่ะ
ยางมามันต่อหลายที่ไหน
ต่ออยู่ใส่
ไม่ช้าแหละ
ก็เห็นบ่บอกโดดแล้วปานนี้
โอ้ย
แสดงว่าเพิ่น
ทางบึ้มเรียบร้อย
แสดงว่าเพิ่นถิ่มใหม่เด้เนาะลงไปเนาะ
ตอนที่มาเบิ่งบ่หลายอย่างเนาะ
จะมีอยู่แล้วก็ได้
มันมีอยู่แล้ว
บอก
แต่
แหงบาด
โอ้ยหนูเอ้ยเป็นนี่จ่ามานูกันมา
ไม่แล้ว
พอละพลึกพล่ามโพด
มันเป็นหยังเขากินเนื้อมันเขาจะไปกินเปลือกมัน
ดำปึ๊ดกันจะกินเปลือกมันได้กัน
แม่ต่อยทำอะไรคะ
อันปิ้งปลาห้าเกตค่ะลูก
กินยังไง
คุณเด้อ
กินให้อิ่มๆเด้อเพิ่นบอกว่าบ่แล้วบ่ได้เมื่อได้มื้อนี้
เจ้าบ่ได้มือเด้อมื้อนี้
เจ้ากินให้อิ่มๆนะปิ้งปลา
เขาไม่ได้หัวซ่าเลยมันนุ่งข้าวใส่ก็ได้เลยข่อยเอากุญแจมาก็แล้ว
มึงลูกก็บ่ได้กลับได้ป่า
ลูกก็บ่ได้กลับไป
มาเอามาเอามาทาเกลือเอา
มีอีกบ่ปลาน่ะ มีอีกอยู่ เดี๋ยวเอาไปให้ปูก่อน
แม่
เออเอาไปก็
กินน้ำไม่ได้ไหม
ป้าเป็นแก้ว
สวัสดีจ้า
มันหิวอยู่บ่ กูว่าเขาได้หิวอยู่สันว่ากูว่าถึงใจลูกไผ่แล้วเนาะ ฮะ เดี๋ยวเขาได้หิวอยู่ กูว่าพ่อหิวพี่น้องมันเป็นความผิดป่าเด้อนี่